นี่สนมเวอร์
โอ้ยสนมมาสั่น
เอ้ยนางสนะอามาตย์โอ้ยอามาตย์
อามาตเขาใส่ชุดเบิ้งนี่เป็น
ว่าโอ้นางเสือดาวตัวนี้
ชุดอามาตเขาออกจะเข้มแข็งก็รอกกันเนี่ย
อามาตย์ก็อามาตย์
เข้มแข็งมองใดมันชุดเดทผลตัวนั้น
ชุดไล่เสีย
โอ้
เซ็กซี่พุ่น
เออ
เอาละสนมอามาตย์พร้อมกันนะละ
เอออามาตกับสนมมัน
มือนี่เฮาได้เห็ดเบาจุเล่าดวงไม้งามงามเอามาอวดเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จสนม
ใส่ละวาวจุฬา
มีอยู่บอกมือนี่
วาวเปียกฝน
โอ้ย แสดงว่าอามาตย์เท่านี้เอาไปปล่อยไปแล้ว
โอ้ยชักว่าวอีกแล้ว
เอาไปชักไปแล้วกลางทุ่งนาแล้วตอนนี้
เกิดเป็นมือเป็นเว้นมิแต่ชักว่าวชักว่าวแล้วพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวชักสาวสาวสาว
แน่
เออ
เอาละ
เฮ็ดไปทัวทีบทัวแดน
ก็แล้วไปจักเทียหรอกกูว่า
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะมือนี่ปินทองนะว่าจะมาขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่พระอามาตย์ไทยขุนไปนำเอาวาวที่ปล่อยไปเนี่ยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไปพอกับแม่กับบ่ว่าดอกลูกลา อย่าไปอยู่คำอยู่เมิดเด้อลูกเด้อเฝ้าไปเฝ้ากลับลูก
เออชักแล้วก็สิเว้ามาท่อนละ
พระเจ้าค่ะ
ก็สิเป้าชักเป้าแล้วสละน้อง
เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เขาพักผ่อนพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นสนะก็ขอเชิญชุนพระมเหสีและพระองค์ ขึ้นเสด็จสวรรคตพร้อมกันนะบัดนี้
โอ้ย
เขาพักผ่อน
เออขอพักผ่อนนั่นละ พักผ่อนกับสวรรคตกันเดียวกันนั่นละ นิทานเรื่องแก้วนามาเสด็จเลื่อนไปเจริญแอร์เชิญพ่อแม่พี่น้องสำหรับเรื่องต่อนิทาน คุณลุงนภาเพชรบันแพง ผู้แสดงเป็นจ้าแบ นันทาเทวีนิทานเรื่องแก้วนามาบนบ้วนพี่น้อง
และในสายตาของอาย น้องมีค่าในหัวใจ ซ้ำปลายก็ บ่นอพี่
เอาไป
และคำถามจากคนหวังดี ผู้มีใจคิดต่อต่าง แต่ทางอายอยู่ สุยา เห็นมามีน้ำตากับความช้ำมาฝากซอยดูแลใจ
ขอบคุณค่ะ
บัดความเหงาเมารถไกล ก็เปลี่ยนไป ทางเขา จะออก
เอาเรื่องก่อนเด้อเอาเรื่องไปเด้อ
หัวใจลอยคอยรอพี่ก็สอเฝ้ารอคอยเขาสามปีบ่มีแม้เงาได้แต่เงาเศร้าใจไม่น้อยเอาว่าไออยู่กับเขาเป็นมันเงาเฝ้าตามทุกคอยบ่เห็นใจน้องเอฟบอยอยู่แบบเลื่อนลอยน้อยใจคือกัน ความ สำคัญบ่หลายอายคือบ่บอกอย่างไรน้อคนรอเหี่ยวใจทุกวันขอมีค่าอยู่ในสายตานั้นเวลานาทีที่ผ่านอายแอบฝันเห็นอายมา รอคอยท่าพอเห็นมาจะเถื่อเราคอยท่าพอเห็นมาจะเถื่อใจเลือพอยอมมาอ่างทางน้องคอยไม่ใส่หอยคอยอยู่กับมันคิดถึงวันอยู่เฮียงแค่อายสัญญาใจพี่ใจยังเบาถ้าตอนทนเหงาว่าหวานกันแน่ว่าพี่ตั้งแต่น้องก็เคยของเกี่ยวไปโทรหายามใดก็ได้คำตอบคือเก่าว่าอายอยู่กับเขาเว้ากับน้องบ่ได้ สามีก็เด้อเพิ่นว่าย่านเขาสงสัยบ่ได้เว้าหยังหลายก็เฝ้าวางสายทางเลย มีหน้าที่คอยรอยามเหงาสันบ่น้องจังที่พ่อนาพี่ ยามเจ็บจากเขาบอกความเอาบอกว่าพี่เมื่อใจหายก็หาวิธีจากไป เอ็มที่ได้แค่บังใจย้ำเมื่อยเอ็มที่ได้แค่บังใจย้ำเมื่อยย้ำเจ็บไปจังแม่มาน้องก็เที่ยวเฝ้าตัวคราว ยามที่อายใจเหงา จังโลกหน้าเขามาเว้ามวนกับน้อง ตอนที่มีน้ำตาอายจังมาทำท่าเว้า หยอกมาไว้ให้พอใจห้าวกับน้องแล้วไปป่าน้อง กองน้ำตา มีข่าเวลาเหงาเนาะอายมีข่าแต่ย้ำเหงาเนาะอายย้ำเจ็บแต่ตายน้องจังในเพียงกูที่สิอยู่น้ำเจ้าทอนั้นเมื่อนั้นแม่นบ่มีก็มาที่น้องให้ก็อยู่ในห้องความหอดผู้คิดก่อนย้ำให้เหงาเท่านั้นที่ความสำคัญ แต่เพียง นี้ ขอบคุณหลายสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทางด้านขางลำโพงน้ำเด้อครับ เอาฟ้าเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เราคอตายว่าอายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอุกเอา ในใจ พี่ ลานางเอ้ย หัวเจ้ามีอายบ่เบาสิขอเขาแม่นปานางอายคนงามอ้อยโอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ โอ้ยเอลานาฮะ โบราณใจจากอีเมลด้วยครับเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยได้น้องความมาคนวนมาหามองนอกจะเมียเจ้าของก็เจอจองไม่เพิ่นลานางเอ้ยจะมาตุมเดินเดินอย่าเมินอายในสังใจก็ตั้งหลวงมามักอยู่เมียเขาก็ใจสิแบ่งใจขอรวมรวมใจจันที่กันออกมาแน่ลานางเอ้ยผัวจะมีคำแท้บอกแค่เจ้าทางตามก็ห่างกันรวมตั้งใจอยู่ทางในมันสุดมันแม่นไฟหัวหอนสาวท่านใดสาวท่านใดบ่มีเมียทั้งทีลานางเอ้ยแม่จะไปลักลีอยู่ทางคำก็ได้มาบ่ให้แต่นอนนอดวงจะขอพวกสาวมาก็จะแลขอเป็นแฟนในหัวใจจักว่ายังกระทำว่านอนอย่างฟ้ากับผัวน้อยแม่คุณรอคุณต่อไปก็ถือว่ามีกำมันก็ต้องความโตที่เราเก่าเมื่อเกียงพอเป็นมาที่ซ้อมใจน้ำแน่มักไม่เขาก็ได้มาต้องแย่มาฆ่าตั้งบอกคอไอ้พ่อจะเป็นผู้ผู้บังทึกเจ้ามีบัวละคอยหัวน้องแน่หลบลอยคอยหาเวลาโอ้เพิ่มเวลามาหาน้องแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่เฮ้ยรักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ ลอย กิน ขอบคุณมังสวิรินด้วยนะครับขอบคุณพี่บุญมีด้วยนะครับ แม่นสิดีนเปลี่ยนไปเพราะน้องที่พาหนูคนงามอย่างไปบ่มียานเกิดมานานบ่เคยเห็นเคยพูดพากันไปดูเกิดแล้วน้ำแดงสุขบ่มีดอกที่ไกลแห่งสิไปยานหนึ่งใดพอจะให้พี่หาเขาสร้างกันสิลองต้องเปลี่ยนจะเกียดตัวพวกเขาใจว่าเอาอย่ามาไปไปเสียคนบ่อุ่นรอลูกเจ้าบนภาษาคนลูกแต่หัวใจเปลี่ยนเป็นทางบ่มาห่างหัวยาวังปาพี่เสียสลับหับนั่งมาเลี้ยงไอ้บ่เทียงบ่ปานเมียคนเขาเสียเอามาถึงลานางเอ้ยอย่าทำซึมหน้าต่อหัวใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนเจ้าพี่คนไข้เมียไปแน่นอนที่เราขอพร้อมด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิบ่มีจะเบิ่งลงมาแห้งขวาตะเด้ออย่าว่าว่าผมนี่มากลายใจขี้ลายขี้ลายอารมณ์มักไม่เขาเศร้าก็เศร้าขอบักพักอย่าสิยอมวนมันสิยอมวนอย่ามันสิยอมวน ขอบคุณน้ำใจครับ